เอก็ู้มุดนา้งอ้ยมุดนามมางเนนาเนนเ่ลูกชายูเล่นนามยุคเดียวมึงนูมึงจะใสเสียอีวุาดิยเดียวกว่าให้กูาแตงมึงยังอเลยนะกายซีเล่นเลนยังไมึงยิ่งกับชห้อนไหม mời người sai xe yêu anh. Tất cả mọi người nọ, tất cả mọi người mời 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 người người mời người mời người người mời

ยยงไมเลยมึงมีค um ouais> ัก pues uh ีลีหรอเฮ้ยไปเนังน้ำมันหนึ่ชกระปอกนะดำคือมือยุ่เลยนะมือคือหน้าทโปหนูอาบน้ำแล้วได้เลยน่มาหนูอาบน้ำแล้วบอกหนูเข่าไงหนูาหนักเฮ้ยแลจับพันเด้งมักเลยหรอาเย